ปู่ฤาษีปุโชนคราชกันแนวทางฮานอยและกันลาวมื้อนี้เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปู่ให้เด่น สอง สี่ แปด พี่น้อง สอง สี่ แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ลาริโสสีแสทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดหวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดหวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคาเจ้าองค์เทวาเอ่ย